สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะฟ้องพาทุกคนนะคะ มาเยี่ยมชมธุรกิจของ YEC พิษณุโลกนะคะขั้นแรกเลยก็จะเป็นคุณนิวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
เดี๋ยวให้ยังไงให้พี่นิวแนะนำธุรกิจนิดนึง
ก็ ครับผม โอเคคือผมทำธุรกิจโรงแรมท็อปแลนด์นะครับก็คือจะเป็นโรงแรมที่พัก
ค่ะ
แล้วก็ รวมไปถึงบริการ catering พวก MICE ครับ
บริการ อืม
ก็คือจัดเลี้ยงครับผม ทั้ง onsite แล้วก็มีแบบไฮบริด แล้วพร้อมนั้นเราก็ยังมีพวกสปาครับผม มีสถานบันเทิง เราก็มีร้านอาหาร
อืม
ครับ ซึ่งไฮไลท์ก็จะเป็นร้านอาหารจีนที่อยู่ชั้นใต้ดิน ก็จะเสิร์ฟ
ชื่อห้องอาหารอะไรนะคะ
Dynasty ครับผม
Dynasty อ๋อ
ก็จะเสิร์ฟอาหารจีนสไตล์กวางตุ้ง Cantonese ครับผม
ค่ะ แล้วมีอาหารอย่างอื่นด้วยไหมคะอาหารไทยอาหารฝรั่ง
แล้วก็ มีครับผมแล้วก็มีร้านอาหารไทยชื่อบ้านระเบียงไม้อยู่โซนด้านนอกครับผมแล้วก็มีบุฟเฟ่
อ๋อ ด้าน ด้านนอกข้างนอกอ๋อ
เป็น international ครับทุกกลางวันกับเย็นครับผม
อืม
ครับแล้วก็ตัวของที่โรงแรมก็จะติดกับห้างด้วย ซึ่งก็เป็นธุรกิจในเครือเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในห้างก็จะมีแบบแหล่งช้อปปิ้งทั่วไปเครื่องสำอางร้านกาแฟ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าครับ
อืม
แล้วก็ชั้นใต้ดินก็จะเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ต
ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
ครับผมก็คือเรียกว่าสะดวกเลย
ค่ะ ครบครันเลยทีเดียวนะคะที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นที่พักแล้วก็มีแหล่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างแล้วนะคะแล้วก็ยังอยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลกตรงนี้แล้วเนี่ยยังใกล้กับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารด้วยนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ใครที่อยากจะมาไหว้พระวัดใหญ่หรือพระพุทธชินราชก็เดินทางไปแป๊บเดียวเอง
ใช่ครับเดินไปได้เลยครับบางท่านก็จะชอบ prefer ในการเดินไปเพราะว่าตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับหาที่จอดไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ชอบเดินไป อ๋อ อืม ก็เดินไปสะดวกดีค่ะ
ใช่ครับค่อนข้าง
เมื่อคุณท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกเสร็จแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นั่นคือของฝากก่อนกลับบ้านนั่นเองนะครับผมอ้าวเราก็พามาเยี่ยมธุรกิจเพื่อนสมาชิก YEC ครับเชิญน้องน้ำฝนแนะนำตัวได้เลย
สวัสดีค่ะฝนค่ะ ของเราก็จะเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อพิษณุโลกนะคะร้านเราชื่อไร่วิมลวณิชนะคะ
นี่
ที่ไร่ฝนก็จะปลูกทุกอย่างเลยพวกผลไม้ทุกอย่าง แต่ที่ขึ้นชื่อสุดของพิษณุโลกก็จะเป็นกล้วยตากค่ะ
อืม ทันทันทัน
ตัวนี้เด็ดสุดเพราะว่าจะเป็นกล้วยมะลิออง แล้วเราก็ต้องไปตากถึง7แดดนะคะเรามาอบนี่เลยที่ตู้อบกันใหม่ๆทุกวัน ถ้ามาพิษณุโลกก็คือพลาดไม่ได้เลยที่จะต้องซื้อกล้วยตาก อันนี้แนะนำถ้ากลับไปบ้านอยากทานร้อนๆก็ไปเข้าไมโครเวฟครึ่งนาทีก็จะได้กล้วยร้อนๆเหมือนออกจากเตาเลย
อืม location ร้านเราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่วัดใหญ่ค่ะ
อ่า
แวะไหว้พระเสร็จก็ตรงเข้ามาได้เลยแล้วเราอยู่ตรงกลางเลยค่ะเด่นๆเลยสีเหลืองเหลือง
อืม ใช่ สมมุติเพื่อนๆทานแล้วติดใจยังสามารถสั่งซื้อได้อยู่ไหม
ถ้าทานแล้วติดใจ สั่งเราได้เลย เราสามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ
นี
ที่อยู่ตาม่ข้างล่างนี้เลย เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีนี่มีซั่วที่ขึ้นชื่อ อันนี้มันของขึ้นชื่อแล้วก็มีพวกกล้วยแปรรูปด้วยค่ะ เบรกแตกฉาบหวานฉาบเค็มสามารถสั่งได้ทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ มีเบรกแตกเนาะ โอเคได้ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านใดเนาะที่สนใจสั่งซื้อสินค้าของไร่วิมลมานิตของน้องน้ำฝนนะครับก็ติดต่อได้ตามที่อยู่นั้นเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกกันแบบครอบครัวและต้องการร้านอาหารนะครับผมที่ให้บริการแบบครอบครัวเป็นกันเองนะครับเราแนะนำที่นี่เลยที่ฟ้าไทยฟาร์มครับ สวัสดีครับพี่นุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโฮปค่ะ
เดี๋ยวรบกวนพี่นุกแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะพี่นุกนะคะเป็น YEC จังหวัดพิษณุโลกค่ะทิติยาศรีคสัมบันค่ะเป็นอดีตประธาน YEC พิษณุโลกคนที่ 5 ค่ะ
ยังจำได้นะครับ
สี่
<laughs> ครับผมพี่นุกทำธุรกิจอะไรครับช่วยแนะนำร้านกับเพื่อนๆหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ ธุรกิจที่ทำอยู่นะคะเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะชื่อร้านอาหารฟ้าไทยฟาร์มนะคะ เปิดมา37ปีแล้วค่ะปีนี้เนาะเป็นปีที่37นะคะ
อืม
อาหารหลักๆเนี่ยจะเป็นกุ้งก้ามกรามเผาค่ะซึ่งกุ้งก้ามกรามที่เนี่ยสดๆเลยนะคะจากบ่อแล้วก็ตักขึ้นมาแล้วเราก็เอามาน็อกน้ำแข็งก่อนแล้วเราก็เผาค่ะ
อืม
ซึ่งที่ร้านนะคะมีบริการหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องคาราโอเกะส่วนตัวด้วยรับทัวร์ รับจัดงานเลี้ยงงานแต่ง
อืมครับผม
ด้วยค่ะหลายอย่างเลยแล้วก็อยู่ริมถนนสายหลักพอดีนะคะก็คือถ้าเกิดใครได้ผ่านมาเข้าจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็จะผ่านที่ร้านก่อนโดยสังเกตได้จากกุ้งปั้นตัวใหญ่ๆหน้าร้านได้เลยค่ะค่ะ
อ่า ใช่แล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดเนาะที่มาจังหวัดพิษณุโลกนะครับเลยมหาวิทยาลัยนเรศวรมานิดเดียวครับจะพบกับอนุสาวรีย์กุ้งนะครับตัวสีส้มๆใหญ่ๆเนาะก็แวะมาเยี่ยมเยียนมาใช้บริการพี่นุกได้นะครับผมที่ฟ้าไทยฟาร์มนะครับผมแล้วพบกันนะครับ
สวัสดีค่ะอีฟนะคะ YEC จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้มาแนะนำร้านกาแฟของอีฟนะคะ ก็คือร้าน Coffee Space ค่ะ มีทั้งหมด 2 สาขา สาขาประตู 4 กับประตู 5 อยู่ที่มอนเรศวรนะคะ ใครใกล้ก็มาได้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นสาขาประตู 4 เรามาดูด้านในกันเลยค่ะ ส่วนด้านในค่ะ ด้านในจะเป็นโซนห้องแอร์นะคะ ก็จะเป็นร้านออกแบบสไตล์วินเทจหน่อยนะคะ ซึ่งเราอยู่ที่มอนเรศวรมาทั้งหมด 10 ปีแล้วนะคะ นอกจากโซนห้องแอร์แล้วเรายังมีห้องที่สามารถที่จะมีความเป็นส่วนตัวด้านในด้วยเรามาดูด้านในกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องด้านในสามารถมาติวหนังสือได้นะคะ outdoor กันเลยนะคะเอาเลย นี่นะคะเป็นส่วน outdoor ของที่ร้านนี่นะคะ ก็จะเป็นส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีที่นั่งให้นะคะทุกคน นี่ สำหรับข้างล่างนะคะ ลูกค้าก็จะชอบมานั่งที่แบบว่าชิลๆหรือไม่ก็สูบบุหรี่เล่นเกมนะคะ ตรงนี้ก็สามารถสูบบุหรี่ได้นะคะ ก็จะเป็นส่วนกว้างๆแบบนี้เลยค่ะและหน้าร้านก็สามารถเข้าจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูกัน นี่เลยป้าย Coffee Space อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ตรงนั้นก็เป็นส่วนของเรานะคะ ส่วน outdoor ของเราค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาถึงนะคะ ก็ไปสั่งเครื่องดื่มได้ด้านบนเลยนะคะ ค่ะ และนอกจากในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ ที่เรามีให้บริการแล้วขนมก็เป็นตัวเด็ดของเราเลยนะคะ signature ของเราก็คือขนมบราวนี่ค่ะ ทุกๆอย่างที่เป็นบราวนี่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบราวนี่บราวนี่ทั้งหมด 3 รสชาตินะคะ ก็เป็นบราวนี่ช็อกโกแลตค่ะชีสแล้วก็สตรอเบอรี่ชีสเราใช้ครีมชีสฟิลาเดลเฟียเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากซื้อกลับบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบห่อฟอยล์แบบนี้เลยนะคะ พกพาสะดวกแล้วก็ทานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นบราวนี่แช่นมค่ะ เป็นตัวเด็ดของร้านเหมือนกันค่ะ จะเป็นส่วนผสมระหว่างบราวนี่แล้วก็นมสูตรพิเศษของทางร้าน Coffee Space ค่ะ ใครอยากซื้อไปฝากนะคะ แค่กระปุกละ 40 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถมาซื้อได้ที่ร้านกาแฟ Coffee Space ทั้ง 2 สาขาประตู 4 และประตู 5 ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของขนมของฝากนะคะ ซึ่งเป็นโรงงานของเราเองนะคะ เป็นบราวนี่อบกรอบในแบรนด์ B Crispy ค่ะเรามีอย.มีฮาลาลใครอยากจะได้เป็นของฝากนะคะ ก็สามารถมาหาดูได้ที่ร้าน Coffee Space ค่ะ